สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆวันนี้กลับไปยามกับ โนพุกกับลูกสาวสองคนพี่น้องเอ้ย กำลังย่างไปอยู่ กะเฮิงๆกะเอาคลิปลงเธอนึง ย่างไป กำลังพาเดี๋ยวไปพี่น้องเอ้ย ย่างย่างย่างโอ้ ลูกสาวก็เป็นไอเป็นไข้เมื่อคืนนี่ก็ไข้ขึ้นแห้งขนาดเลย สาวผู้ไทยน้อยเพิ่น สบายดีเอาดู เอาดูล่ะ สบายดี เบิดสุคูสุคนเลย ว้าวดู บายบาย
บายบาย
ไปก่อนเด้อ ฮัน ขอดู บายบาย
บายบาย
ไปก่อนเด้อ ไปกินเพอ <laughs> นี่ก็มาฮอดเลย บอนเสือคำนะ กะเอาไปยามมันก่อน ลูกสาวกะแยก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 ตำลัง มันละมานบ่นะพี่น้องเลย มาพี่มา ยามกลับก่อน มาฮันเด้อ โอ้ น่าจะแก้กลับไปและหลังนี้ โอ้ มาหาหลังนี่บ่เห็นพี่น้องเอ้ยนี่ ก็เชื่อป้าไอ้นี่เมื่อคืนนี้นะ บนนี้ละ โอ้แก่ไปทั้งเลือดเฮ้น่าจะตัวใหญ่ได้นี่ ลองลองลองหาเบิ่งก่อนนี่ โอ้ มันป้องใดแจใดวะ เห็นบ่ลูก นะพี่น้องเห็นเลยพี่น้องไอ้ลูกสาววะนะอ่ะนะอ่ะ นี่โอ้ ตัวใหญ่ได้ โหน นี่ มันแม่มันเลยนี่ โอ้โห <laughs> นี่อ่ะลูก ถือเอาเออ ถือ ตัวใหญ่
No, no,
หนูใหญ่
no,
หนูใหญ่ลูก
no, no,
หนูใหญ่ใหญ่
no, no, no.
อืม <laughs> นี่นะ ได้ตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยเอาก็ได้ตัวหนึงนะมายำกับสองล่าง ยำกับอะ ได้ตัวหนึ่ง ได้หนู หนูพุกพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เลย ไป ลอดโถ ลอดเนาะ เมื่อบาดนี้ มายอมกับหนุ่มกับลูกสาว มากะนะเชื่อก็ไม่ได้คือไม่ได้ไกลบ้านไปเลยได้คือคือนึง เชื่ออยู่ตามโซนมะนัดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมากินมะนัดนะหนูพุกนะ ลายขนาดเลย คอยมาเพิกเมื่อนั้นน่ะได้ยินแต่เสียงมันเพราะว่ามันมันหกเกินนะ มันนี่เลยนะวานนี้เลยมาเสิร์ฟระเบิดปัดทึกเฉยนะพี่น้อง หือมาสองลาง มาเฮาเทิร์นแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็จะได้หา จีนูพักโคเอาหรือว่าแกงนี่แหละ ก็ท้าเบิ่ง ว่าละเฮ็ดแนวเลยนะ ดีแล้วแล้วนี่ มา ล้างน้ำแล้วก็ พักโคเอาบ่ ไปต่อยมาชมก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยไข่ ไข่โคเป็ด ไข่มันยังได้ตึงนะ ห้างบักใหญ่หนึ่ง
สาวลาบานเจ้ามาตะเลยล่ะ
<laughs> สาว สุกแล้วบาดนี้สุกแล้ว คือการ
กันนะ กัน
เยอะเลยเนาะ แลนไป
กัน กันแม่ก็
หนู แกงหนู
จะเรียกมันเข้ากัน
แกงหนูพุก
เขาเขาเรียกกัน
แกงหนูพุก ก่อนมานี่
ว่า
อันนี้บอกอ่ะ
มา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  กินข้าว
มามา
แกงหนู
ขึ้นมานะ
แกงหนูพุก
โอ้ย
แกงหนูพุกง่ายมาเด้อกินข้าว อือหือ แกงเขียวหัวผัก คักมาคัก
ก็
ฮ้อน
ใช่ป่ะ
แซ่บ
ใช่ไหม
หืม